รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ดาวินชีในวันนี้เราจะมาต่อการค้นหาสุดยอดนักถอดรหัสของเราอาชีพลิเก ซึ่งเมื่อวานนี้มีผู้ที่ผ่านเข้าไปรอในรอบต่อไปเป็นคนแรกแล้วก็คือ คุณอุ้มตลกชายบอยนั่นเองครับ มาชมกันต่อครับว่า ใครจะได้เข้ารอบเป็นคนต่อไป
ตอนนี้ครับเรากำลังหาผู้แข่งขันคู่ที่สองพี่บอลครับเชิญแรนดอมเลยครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วแรนดอม
สอบถามชื่อเสียงเรียงนามเลยครับพี่บอลครับ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อกิ๊กนะครับผมมาจากคณะอะไรครับ
มาจากคณะนพฤทธิ์รัศมีค่ะ
นพฤทธิ์รัศมีนะครับผมลิเกภาคไหนครับเนี่ย
ตะพานหินค่ะ
โอ้พิจิตรตะพานหินในท้องหนูมีขี้มีไส้ไหมลูก
ครับ
ฮะ
เขาเป็นนางเอกต้องผอม
หอมมาก ครับผม
เป็นนางเอกใช่ไหมครับ
เป็นนางเอกค่ะ
อ๋อเป็นนางเอกนะครับอ่ะแรนดอมอีกหนึ่งท่านเลยดีกว่าครับ
และ คนต่อไปแรนดอม
มาแล้
โอ้เบอร์สาม
ว
ชื่อดาวร้ายมณีแดงครับผม
ดาวร้ายมณีแดง
โอ้ดาวร้าย พกระเบิดมาด้วยเหรอฮะพกระเบิดมาด้วยเหรอฮะ
ครับผม มันเป็นสไตล์ถ้ามณีแดงต้องมีระเบิด
อ๋อ
อ๋อ ตัวร้ายมณีแดงนี่เพิ่งเจอตัวจริงวันนี้เอง
ตัวร้ายกับนางเอกเจอกันครับคุณบอยครับ
ต้องสนุกแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญตัวร้ายกับนางเอกครับที่โพเดียมด้านล่างเลยครับ
อ่าเชิญครับมา
และคู่ที่สองของเราอาชีพลิเกนั่นก็คือ คุณกิ๊กรัศมีกับคุณมณีแดงดาวร้าย ใครจะเป็นฝ่ายได้ไปต่อไปลุ้นกันเลยครับ
เริ่มต้นครับทั้งคู่ครับจะมีคะแนนสะสมคนละ ห้าพัน คะแนนครับและข้อแรกต้องลงมาคนละ หนึ่งพัน คะแนนครับ และรหัสภาพของเราพร้อมไหมครับพี่แจ็ค
รหัสภาพจากหลินเจอมินรออยู่แล้วครับ
ถ้าพร้อมพี่กิ๊กกับพี่มณีแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ ในข้อแรกครับมีทั้งหมดสองพยางค์ รหัสภาพมาครับ มีเวลา steal ยี่สิบ วินาทีครับและมีคน steal แล้วครับ
ง่ายๆนะครับข้อนี้
ดูให้ดีครับ สามหนุ่มสามมุมเนี่ยครับผม มีชื่ออะไรบ้างครับ และ ที่ อยู่ใน
อยู่ในตรงแดงๆเนี่ยครับเขาชื่ออะไรครับ
เขาชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นนะฮะชื่อเล่น
ชื่อเล่นฮะ
สัญลักษณ์เนี่ยคืออะไร
อ่า
สัญลักษณ์นี่คืออะไรครับแล้วชื่อเล่นพี่เขาชื่ออะไรครับ สัญลักษณ์แดงๆเนี่ยเรียกว่าอะไร
คำตอบอยู่แถวประตูครับ
ประตูประตูประตูมีอะไร
โอ้โห ไม่เป็นไรครับมีคนซีลนะครับและพี่เบอร์เจ็ดซีล
ติว
ตอบว่า
วงกบค่ะ
วงกบ ได้ไปเลย สองพัน บาท พี่มณีแดงยังงงอยู่เลยนะครับ
พี่มณีแดง
ยังงงอยู่นะฮะ สามคนนี้นะครับก็คือพี่กบพี่แท่งพี่มอนั่นเองแต่ว่าวงไว้ที่พี่กบนั่นเองรวมกันเป็นวงกบครับไม่เป็นไรนะฮะข้อนี้ไม่มีคนตอบถูกนะครับแต่พี่มดครับได้กลับบ้านไปก่อนแล้ว สองพัน บาท
โอ้โหเฉียบ
ใจเย็นๆครับทั้งคู่ครับเข้าใจว่าข้อแรกก็จะมีอาการแบบว่าประหม่ากันเล็กน้อย
ใช่ครับผม
นะครับและข้อต่อไปครับต้องลงมาตรงกลางที่คนละ หนึ่งพัน ฮะข้อนี้มีมูลค่า สองพัน คะแนนและรหัสภาพในข้อต่อไปนี้ครับมีทั้งหมด สองพยางค์ สองพยางค์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ เอาตามนี้เลยครับไม่ยาก
โอ้โห ง่ายมาก
มีคนซีลแล้วครับ
ไม่ต้องคิดเยอะครับ ตรงตัวครับ ตามภาพเลย
ภาพแรกครับ เป็นรูปของอะไรครับ ตามนั้นเลยครับอย่าคิดเยอะครับ ส่วนรูปที่สองเนี่ย น้องเบลล่าครับเขาแสดงอาการอะไรอยู่ครับอ้าว
อ้าว
พี่กิ๊กตอบว่า
ดาวหางปะคะ
ดาว
ดาวหางปะคะ
ดาวหาง ยังไม่ใช่ครับ แต่มาถูกทางแล้วนะครับ พี่มณีแดงครับ ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยกดครับ
พี่มณีแดงอะเล่นเป็นตัวอะไรในลิเก
อ้าว
ใบขนาดนี้แล้วนะครับ
ครับ กดแล้ว
อ่า
พี่มณีแดงตอบว่า
ดาวร้าย
ดาวร้ายถูกต้อง ตรงตามภาพเลยครับภาพแรกเป็นรูปดาวนะครับส่วนภาพที่สองเนี่ยตอนนี้ละครกำลังดังเลยบุพเพสันนิวาสนะครับน้องเบลล่าเนี่ยเขาแสดงอาการของนางร้ายอยู่นะครับผมรวมกันเป็นดาวร้ายนั่นเองข้อนี้พี่มณีแดงได้ไป
ใช่ครับ
สองพัน คะแนน และข้อต่อไปครับพี่กิ๊กครับเราจะโต้ตอบด้วยกี่คะแนนดีครับ
สองพัน สองพัน สองพัน
สองพัน ไปเลยไหมฮะ
สองพัน
สองพัน ไปเลยข้อนี้ครับมีมูลค่า
อ่าสองพัน
สี่พัน คะแนนครับและรหัสภาพมีทั้งหมด สามพยางค์ครับ สามพยางค์นะฮะถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ
ตามภาพครับ ง่ายๆครับ
หมดเวลาซิลครับภาพแรกครับเป็นภาพของอะไรครับที่เราเอาไว้ทานเล่นครับ ของกินเล่นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ ส่วนภาพที่สองครับ เขาโดนตบไปเนี่ยอ้าวคุณกิ๊กตอบว่า
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะถูกต้อง ภาพแรกครับก็คือบรรดาขนมนั่นเองที่เราไว้กินเล่นครับส่วนภาพที่สองโดนตบเนี่ยดังไงครับคุณแจ็ค
เปี้ยเลยครับ เสียงอาจจะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
คุณจะตบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตบไปแล้วครับผม
อ่ะและข้อที่ผ่านมานะครับตอนนี้พี่กิ๊กนะฮะได้ไป สี่พัน คะแนน พี่มณีแดงครับ
ครับผม
ในฐานะที่เราเป็นดาวร้ายนะครับเราจะมาแบบว่าใจมดไม่ได้ข้อนี้เราสู้ที่เท่าไหร่ดีครับ
ครับ ครับผม สองพัน
สองพัน ไปเลย สองพัน นะครับข้อนี้มูลค่า สี่พัน คะแนนครับให้ช่วงชิงกัน และรหัสภาพนี้มีทั้งหมดสามพยางค์ครับ ถ้าทั้งคู่พร้อมรหัสภาพมาครับ
และรหัสภาพสามพยางค์ที่มีคะแนนตรงกลางอยู่ สี่พัน คะแนนนี้จะเป็นคำว่าอะไรสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน สถานีบริการน้ำมัน พี ที
สามพยางค์ครับ ถ้าทั้งคู่พร้อมรหัสภาพมาครับ เอา คล้ายๆเดิมเลยครับ
เอา
มีคนซีลแล้วด้วยนะครับตอนนี้
ง่ายมากครับ
กดแล้ว
เอา
พี่มณีแดงถ้าตอบถูกกลับขึ้นมานำครับตอบว่า
ขนมปัง
ปังถูกต้อง ภาพแรกก็เหมือนเหมือนเดิมเลยเป็นรูปขนมที่เอาไว้ทานเล่นกันนะครับภาพที่สองยิงปืนดังปั้งนั่นเองเป็นขนมปังครับข้อนี้พี่มณีแดงได้ไป
ครับพี่
สี่พัน คะแนน
สูสีนะสูสีครับผม
สูสี มีคนกดซีลอีกแล้วคุณมดตอบได้ไหมฮะ
ตอบได้ค่ะ
ว่า
ขนมปังค่ะ
ขนมปังเหมือนกัน
ตอบได้เสียให้ก็เลยสี่พัน
ได้ไหมครับ
อะไรนะสี่พันพอไหม
พี่ยังมีพอให้หนูไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ปัญหาน้องพี่ให้เลยหมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวมาเอาที่พี่ มีรถขับยัง
มีแล้วค่ะ แต่ก็อยากได้เพิ่มค่ะ
เดี๋ยวมาเอาที่พี่
เอ้ย
มีลูกยัง
มีลูกยัง
มีลูกยังเดี๋ยวมากับพี่
รีบยิงเลย
ผมมีสองคน
เอามี
อ๋อ
แบ่งกันเลี้ยง
สอง
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาแบ่งกันเลี้ยง
แบ่งกันเลี้ยง
แรงแรง
ไปเคลียร์กันเองนะครับ โอเคและข้อต่อไปครับพี่กิ๊กครับจะสู้ที่เท่าไหร่ดีครับ
สองพันสองพันสามพัน
สองพันค่ะ
อ๋อสองพัน
สองพัน ไปเลย ข้อนี้ครับมีมูลค่าทั้งหมด สี่พัน คะแนนนะครับและมีสามพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ
มีคนซีลแล้วนะครับ
มีคนซีลแล้วนะครับ
ง่ายๆครับ
ภาพแรกครับ เป็นสัตว์ชนิดใดครับและภาพที่สอง คือใครครับ ภาพสุดท้ายครับลักษณะของการเล่นชิงช้าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ
ภาพที่สองเนี่ยไม่ใช่เนนครับเรียกว่าอะไรครับ
อ่าไม่ใช่เนนครับ และภาพสุดท้ายนะครับลักษณะของการเล่นชิงช้าครับเขาเรียกว่าการอะไรครับ
เอาภาพแรกให้ได้ก่อนภาพแรกชื่ออะไรครับ เป็นอาหารครับเป็นอาหาร เป็นอาหารน่ะ กาบกาบอะไร
หมดเวลา และพี่จิ๊บตอบว่า
เป็ดพะโล้ครับ
ถูกต้อง ตรงตามภาพเลยนะครับภาพแรกเป็นภาพเป็ด ภาพที่สองคุณแจ็คบอกไม่ใช่เนน
ครับ
ก็คือพระนะครับส่วนภาพสุดท้ายครับเขากำลังโล้ชิงช้ากันอยู่นะครับ
อ่า
รวมเป็นเป็ดพะโล้ข้อนี้พี่กิ๊กต้องเทหมดหน้าตักนะครับลงมาที่ หนึ่งพัน คะแนน และรหัสภาพในข้อต่อไปนี้นะครับมีทั้งหมดสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ
โอ้โห
โอ้โหไวมาก
นี่เป็น
และคำตอบของข้อนี้ เป็นสถานที่ที่พี่บอลชอบไปพี่บอลชอบไป
เอ้ย
ม่านรูดค่ะ
พี่บอลชอบไป
ม่านรูดค่ะ
ม่านรูดถูกต้อง
รู้จริงอ่ะเรารู้จริงนี่
เป็นหนึ่งพี่บอยพี่บอยบอกว่าผมชอบไป
ครับ ครับ
คือผมไม่ได้ชอบไปหรอก
ฮะ
เรานี่คิดไวเคยไปบ่อยใช่ไหม แม่พอเห็นเนี่ยเห็นบ้านเออมัน
เขาขับผ่านขับผ่าน
เฉียบ
และม่านรูดนะครับผมถูกต้องนะครับภาพแรกเนี่ยเป็นภาพม่านภาพที่สองกำลังรูดบัตรอยู่นะครับรวมเป็นม่านรูดข้อนี้พี่กิ๊กได้ไป สองพัน คะแนน
คุณคุณอาไม่ดีแดงยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
คุณอายังอยู่นะครับ
เออ
คุณอาครับ เราจะสู้ที่เท่าไหร่ดีครับเทหมดหน้าตักเลยไหม
สองพัน
สองพัน
เท่าไหร่ดีฮะ
สองพัน
สองพันโอเค ทำให้ข้อนี้ครับเป็นศึกชิงดำกันเลย
ครับผม
ใครตอบถูกคนนั้นชนะเข้ารอบไปเลย นะครับรหัสภาพในข้อต่อไปนี้มีทั้งหมด สองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ
และหนึ่งในสองคนนี้จะเป็นใครที่ถอดรหัสภาพนี้ได้เพื่อคว้าโอกาสจะเข้าไปลุ้นเงิน ห้าหมื่น เป็นคนต่อไปช่วงหน้ารู้กันแน่นอนครับ สนับสนุนโดยโอวันติน สบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี ต้นแบบสบู่จากธรรมชาติ
สองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ ไอ้ยะ กดแพ้พร้อมกันนะฮะแต่พี่กิ๊กกดก่อนและถ้าตอบถูกเข้ารอบพี่กิ๊กตอบว่า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า เข้ารอบไปเลย เมื่อกี้คุณอากดได้เหมือนกัน
ใช่กดพร้อมกันเลย
คุณอาถ้ากดได้จะตอบว่า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าโอ้โห
โอ้ปลาเก๋าเสียดายเสียดายครับ
นิดเดียว
ตอนนี้ตอนนี้เก็บกระเป๋าแล้วกลับได้เลย
ไม่ไม่ยังอยู่ต่อคุณอายังอยู่สติลต่อกับเราได้นะครับในรูปครับเป็นรูปน้องปลาทองนะฮะแล้วเขาบอกว่าใครห้าวเจอได้นะครับก็กลายเป็นปลาเก๋านั่นเองครับผมและผู้เข้ารอบเป็นคนที่สองนะครับพี่กิ๊กนพฤทธิ์รัศมี
อ๋อ ฮะ
ครับคุณอามณีแดงนะครับแพ้ไม่เป็นไรนะครับผมแพ้เกมแพ้ได้สุขภาพห้ามแพ้นะครับรับหลินจือมินไปดูแลสุขภาพเลยครับ เดี๋ยวคุณอาสติลต่อได้นะครับรับคะแนนต่อขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสองคู่พี่บอลครับลองวิเคราะห์หน่อยครับว่าลูกทีมตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมดูแล้วนะ เก่งๆนะไฟยังไม่ถึงแรนดอมยังไม่ถึงเขา
เฮ้ย
อ๋อ
อ่าอย่างคุณจิ๊บเป็นไง นี่ไม่ต้องลงไปอะไรมากมายนี่ แปดพัน ยิ้มแล้ว
แล้วยังมีพี่บดด้วยพี่บดก็สติลหลายรอบ
ใช่คุณมดนี่คุณมดแต่ผมเชียร์เขาอยู่ส่งใจเชียร์เขาอยู่
นะครับเบอร์เจ็ด อ๋อ เพราะอะไรครับ
เขาดูดีหมด
ไม่อันนี้มันคุณบอลไม่แฟร์หรือเปล่าครับคุณเป็นหัวหน้าทีมสตีลเนี่ยคุณไม่ดูแลเบอร์สิบหกเลยนะฮะ
บอกตรงๆผมเจอในป่าผมก็ยิง
ครับ เดี๋ยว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 
ไม่ยิงฟันให้เขา
อ๋อ
อ๋อยี
ยิ้ม
ครับผม
ฟันยีฟัน
ให้ยิ้มให้
อุ้ยขนลุกเลยกู
โอเค พี่บอล
ครับ
แรนดอมมาเลยดีกว่าครับ
อ่ะผมจะเลือกลูกทีมแบบเจ๋งๆนะฮะมาจัดให้แบบแจ่มๆเลย
ครับผม
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วแรนดอม
มาแล้ว พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรครับ
อ่า
ชื่อคุณลบครับผม
พี่ลบ
ครับผม
พี่ลบ
พี่ลบอยู่คณะอะไรจังหวัดไหนครับ
คณะพันรบมยุราเพชรรุ่งจากอยุธยาครับ
โอ้โห
ลิเกภาคกลาง
ชื่อยาวมาก
คุณบอย
ชื่อยาวมากปกติเราเล่นเป็นตัวอะไรครับ
ตอนนี้เป็นพระเอกพ่อครับผม
สักนิดหนึ่งก่อนแบบว่าคือนี่คือพระเอกลูกเราเป็นพระเอกพ่อ
เอาแบบขอกำลังใจแล้วกัน
จัดไป
ครับ
มาดาวินชี่ พี่นี่อินชัว ขอ หัวใจ รัวรวง ปะไร
อ่า
ลงแล้วครับ
สั้นๆ
จบเถอะ ถ้าไม่จบแล้วมือปีผมว่าตาเหลือกตายก่อนครับผม เริ่มเป่าเงี้ยพี่บอย
เรามาแรนดอมคนต่อไปเลยดีกว่าครับพี่บอล
เอาละครับผมดูซิว่าใครจะมา สู้กับคุณลบนะฮะถ้าพร้อมแล้วแรนดอม เฮ้เฮ้จ้าจ้าเฮ้
โอ้โห อัน
นี่ชื่ออะไรเพคะบอกเข้าไปค่ะ
ชื่อน้องอั๋นค่ะ อยู่คณะลิเกสารีรุ่งโรจน์ค่ะ
ลิเก สารี่
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ่าลิเกอยุธยา
เราเล่นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัวอะไรครับผม
ดาวยั่วหรือตัวโกงนางร้ายค่ะ
เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าเป็นดาวยั่วไหนลองยั่วพี่บอลให้นิดนึงได้ไหมฮะ
หนูร้องลูกห้านะคะ อย่ามัวอีดออดโอ้ย น้องนี้โอเค พี่ขา เสียแรงมายั่ว มาเป็น วิเล่นตัวไม่เอาแล้ว
พลาดพลาดก้าวพลาด
แม่แม่พ่อพ่ออย่าดึงขาสิครับ โธ่
อ่ะเพราะฉะนั้นเชิญทั้งสองท่านที่โพเดียมด้านล่างเลยครับ
เชิญครับ
และคู่ที่สามที่ต้องมาชิงไหวชิงพริบกันนั่นก็คือคุณลบพระเอกพ่อกับคุณอั๋นดาวยั่วอยุธยาใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นทั้งคู่มีคนละ ห้าพัน คะแนนครับและข้อแรกต้องลงมาตรงกลางครับคนละ หนึ่งพัน คะแนน รหัสภาพพร้อมไหมครับพี่แจ๊ค
รหัสภาพจากหลินจือมินลอยแล้วครับคุณบอยครับ
รหัสภาพแรกครับมีทั้งหมด สองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา มีเวลาซีลนะครับมีคนซีลแล้วครับ
ง่ายๆครับ
คำใบ้นะครับ เป็นชื่อเล่นของทั้งสองท่านครับเอามารวมกันครับ
สองพยางค์ครับ ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรครับพี่
รวมกันแล้วนะครับคำตอบเนี่ยคืออาหารชนิดหนึ่งครับ
รูปแรกเขาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ แล้วรูปที่สองชื่อเล่นเขาชื่ออะไรครับ
กดแล้ว พี่อั๋นครับ พี่อั๋นตอบว่า
สุรีป่ะคะ
สุรี ยังไม่ใช่ครับ แต่มาถูกทางแล้วต่อครับ
อะไรอ่ะ
ภาพที่สองครับพี่คนนี้เขาชื่อเล่นว่าอะไรครับ หมดเวลา มีคนเซลครับพี่ต้าตอบว่า
สุกี้ค่ะ
สุกี้ ถูกต้อง ภาพแรกเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับก็คือพี่สุสุนารีนั่นเองนะครับภาพที่สองก็คือคุณกี้อริสมันนะครับรวมเป็นสุกี้ครับและข้อนี้ สองพัน บาทครับตกเป็นของพี่ต้า
แหมแค่รหัสภาพแรกก็เสร็จทีมสตีลไปแล้วเหรอครับแต่คุณอั๋นมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยเพราะได้กดตอบแต่พลาดไปนิดเดียวเอาไว้วันพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้เข้าไปสู่รอบต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นกลับมาพบกันครับ